ผู้ชมครับตลาดเกมนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ระดับโลกเลยนะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Hotplay นะครับคุณนิธินันท์บุญวัฒนพิสุทธิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าต้องให้ความจำกัดความคุณนิธินันท์จะให้คำจำกัดความว่า Hotplay คือทำธุรกิจอะไรครับ
Hotplay จริงๆ ก็คือเป็นโฆษณาดิจิทัลแพลตฟอร์มนะที่ให้บริการทั้งฝั่ง Entertainment แต่ก็ช่วย tie in service ให้แบรนด์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาโปรโมทสินค้าลงไปในเนื้อหาของเกมได้ Hotplay ก็เลยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาให้แบรนด์หรือว่าคนที่ต้องการโฆษณาเนี่ยเข้ามาใช้ได้ในลักษณะคล้ายๆ กับทำโฆษณาใน Facebook เลย
อืม
คือมี tool set ให้นะคะแล้วก็
ครับ
drag and drop คอนเทนต์โฆษณาของตัวเองเนี่ยลงไปใน tool set แล้วก็บอกได้เลยว่าอยากจะไปลงในเกมไหนที่อยู่ใน portfolio
เรียกว่าเป็น tailor-made ให้กับผู้พัฒนาเกมเลย
ให้กับผู้พัฒนาเกมแล้วก็ให้กับคนที่อยากจะโฆษณาในเกม
อืม
คือลงได้เหมือน Facebook ค่ะ ลงวันนี้ดึงออกพรุ่งนี้ก็ได้
ครับ
อยากจะลงแค่1,000 บาท หรืออยากจะลงล้านบาท
ครับ
คนลงโฆษณาก็เลือกได้เองได้เลยค่ะ
อืมครับ
ในส่วนของการคาดคะเน บริษัทที่ทำ research เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกมเนี่ยก็มองว่าภายในปี 2025 เราจะได้เห็นมากกว่าครึ่งของประชากรโลกนะคะเป็นเกมเมอร์
บริษัทจะก้าวสู่ตลาดโลกแล้วนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าวันนี้เองเราเข้าไปซื้อหุ้นใน NASDAQ ได้อย่างไรครับ
ก็จริงๆ Hotplay นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เราก่อตั้ง ประมาณปีที่แล้วนี่เองนะคะแล้วก็เราก็ได้เริ่ม process ในการที่จะเข้าไป swap หุ้นของเราในบริษัท Hotplay เนี่ยกับบริษัทที่ list อยู่ใน NASDAQ Stock Exchange ที่อเมริกา เมื่อเร็วนี้เองนะสดๆร้อนๆ เราก็เพิ่งที่จะได้รับ approval จากตลาด NASDAQ ที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปเรียกว่าไป acquire นะคะไป take over บริษัทที่อยู่ที่ NASDAQ ทำให้ Hotplay ของเราจะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทที่ list อยู่บน NASDAQ Stock Exchange ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ process ตรงนี้ในการขยายฐานธุรกิจของเราต่อไป พอเข้าไป list แล้วเนี่ยเราจะ rebrand ภายใต้ชื่อ NextPlay นะซึ่ง
อืม
ticker symbol ที่เราจะใช้เทรดชื่อว่า NXTP ค่ะ
มองทิศทางอนาคตยังไงว่าบริษัทเราจะไประดับโลกแล้วหลังจากนี้เองจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าเติบโตไปทิศทางไหนอีกไหมครับ
เรามีการ acquire บริษัทหลาย ๆ บริษัทที่เรามองว่าเป็น strategic fit ที่จะเข้ามาเติมเต็มสิ่ง vision ที่เรามองเห็น
ครับ
ยกตัวอย่างนะคะก็คือเราเข้าไป take over บริษัทที่ชื่อ Zapware Zapware เนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ทำ middleware interface ให้กับ Android TV platform
โอ้องค์กรเกี่ยวกับทีวีเลยนะครับ
ใช่ก็คือ content แล้วก็ interface ที่อยู่บน Smart TV Android นะคะ
ครับ เหมือนไอคอนบนหน้าจอครับ
ใช่ซึ่งบริษัทนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นคนควบคุม interface เหล่านี้ ซึ่งจะเป็น touch point กับคนดูที่ใช้บริการคอนเทนต์อยู่บน
ครับ
Smart TV นะซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ exposure ให้กับผู้ใช้เนี่ยอยู่ตอนนี้ประมาณ 50 ล้านคนนะ
อืมครับ
แล้วก็ตัวคอนเทนต์ที่ Zapware เนี่ยทำให้อยู่บน Smart TV ตอนนี้เราจะเรียกว่าเป็น Passive Content Passive Content คืออะไรก็คือเนี่ยค่ะซีรีส์หนังหรืออะไรที่เราดูกันอยู่บน device ของเราทั่วไปนะซึ่งตัวเกมเองก็จะเข้ามาเป็น plug in อีกส่วนหนึ่งของ portfolio ใน content ซึ่งเรียกง่ายๆว่าก็จะกลายเป็น full package อีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีการเข้าไป acquire แบงค์ที่อเมริกา เพราะเราต้องการที่จะต่อยอดธุรกิจของเราขึ้นมาในส่วนของ micro lending เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ ธุรกิจของ Hotplay เนี่ยเราใส่โฆษณาเราใส่คูปองโปรโมชั่นลงไปในเกม ในรูปแบบที่ว่าเป็นรางวัลให้กับคนเล่นว่าถ้าคุณชนะ quest นี้ หรือคุณไปทำโน่นนี่นั่นตามที่คุณทำอยู่แล้วในเกมเนี่ยคุณก็จะได้รางวัลที่อยู่ในโลกจริง ซึ่งเป็น discount เป็น gift card สามารถเอาไปซื้อของในโลกจริงได้นะซึ่งเหล่านี้แน่นอนว่า Data ที่เราเก็บได้ เราจะเรียนรู้พฤติกรรมการใช้เงิน การ spending ต่างๆของผู้บริโภค ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมาผูกกับธุรกิจของแบงก์ที่จะเก็บเป็น credit scoring ของคนเหล่านี้ ซึ่งตอนหลังเราก็สามารถที่จะ provide เป็น micro lending ได้อีกนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เรามีอยู่ใน ecosystem ของเราก็คือคริปโต เราเป็นเจ้าของ ICO Portal ซึ่ง ICO Portal ของเราเนี่ยก็เป็นเจ้าแรกที่ได้รับการอนุมัติจากกลตที่ประเทศไทย
โอ้โห สุดยอดมากครับแหมก็วันนี้ต้องขอยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Hotplay ซึ่งจะก้าวไปเป็น next play ในตลาดโลกนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่านะครับจะเป็นธุรกิจแห่งอนาคต ซึ่งจะต้องมีระยะทางเดินอีกไกลแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณฝนมากนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ